สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้อยจะพาแกะเปลือกเกาลักนะคะ ที่หลายคนนะคะบอกว่าแกะกินยากนะคะ เกาลักถ้าเรารู้วิธีการแกะและการทำมันจะง่ายมากเลยนะคะ วันนี้พี่น้อยก็ซื้อเกาลักมานะคะ ก็ทำการปอกเปลือกก่อนนะคะ ทำการปอกเปลือกเกาลัก เราต้องปอกตรงตูดมันนะคะ แต่ก็ต้องระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันแข็ง ตอนนี้ก็ปอกเนื้อเกาลักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราปอกเกาลักของเราเสร็จเรียบร้อยเราก็ ไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นก็เอาไปต้มนะคะ ต้มสัก 20 นาทีนะคะ ต้มให้น้ำเดือด 20 นาทีแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราต้มครบเวลา 20 นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาปอก แกะเปลือกชั้นในมันออกอีกชั้นหนึ่งนะคะ รับรองว่าแกะง่ายมากเลยนะ เห็นไหมคะ ต้มแล้วเห็นไหมคะ แกะง่ายมากแล้วเราก็จะได้เนื้อเกาลักที่สวยแล้วก็เต็มอร่อยด้วยนะคะ ไม่ต้องทิ้งเกาลักเลย เรากินได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ เพราะว่าเราทำการ แกะแบบนี้นะคะ เพราะพี่น้อยเองก็ชอบกินเกาลักนะคะ แล้วก็ซื้อมาทำกินด้วย แต่ว่ามันก็ ปอกเปลือกยากนะคะ แต่พี่น้อยก็เอามาแกะเปลือก ที่แข็งๆออกก่อนนะคะ แล้วก็เอามาต้ม หลังจากนั้นเราก็มาแกะเปลือกชั้นในออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ รับรองนะคะ แกะง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถลอง ไปทำดูนะคะ นี่เลยพี่น้อยก็ทำการ แกะเปลือกชั้นนอกออกนะคะ แกะไปเรื่อยๆนะคะจนหมด ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่น้อยด้วยนะคะ เพราะว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆพี่น้อยจะมาทำให้ดูนะคะ ก็ทำการแกะ ทำแบบนี้เราจะได้เนื้อเกาลักที่เม็ดที่สวยงามนะคะ ไม่แตก ไม่ยุ่ยนะคะ แล้วก็เกาลักของเราก็จะหวานอร่อยด้วยนะคะ แกะง่ายนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เมื่อเราทำการแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ หน้าตาออกมาสวยงามนะคะ ลูกเกาลักของเรา สวยงามน่ารับประทานนะคะ ทุกเม็ดเลยนะคะ ลูกจะสวย มันจะแตกน้อยมากนะคะ เมื่อเราทำการแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล่อง แล้วก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้รับประทานได้นาน สำหรับคลิปนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ